เอา เติมพอที่จะขึ้นรถไปก่อนครับ หมดในหมดสองชั้นนะเนาะ โชเฟอร์ยังไม่มาครับแต่ว่าเราจะย้ายไปก่อนครับเพราะว่า พรุ่งนี้จะได้ทำงานแต่เช้าครับจะได้ปักแปลงช่วงสามโมงเช้าก็ ปักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้จัดการ ขุดได้เลยครับเนาะ ต้องเร่งรีบและการขุดแล้วครับ ต้องไปเตรียมพร้อมไว้ครับ ช่วงเวลาที่กระชั้นชิดอย่างนี้ครับเนาะ คันนี้ใบแท็กมันจะใหญ่กว่าครับเนาะใหญ่กว่าเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับเวลาขึ้นเทรลเลอร์ก็จะ รู้สึกว่ามันจะ ต้องระมัดระวังกว่า เยอะครับเพราะว่ามันจะ เกินออกมาเยอะหน่อยครับเนาะนี่ฮะ แต่ก็ต้องฝึกฝนวิชาครับฝึกฝนฝีมือครับ เราก็พึ่งพาคนข้างนอกมากไม่ได้เยอะเนาะ ต้องคนของเราต้องเป็นครับ คนของเราต้องเป็นเองนะครับไม่งั้นจะลำบากในการ จัดการบริหารครับ ที่จริงอาจารย์ปลั๊กนี่ขับเป็นครับขับได้แต่ว่าถือว่าไม่คล่องมากครับแต่ว่าขับได้ครับ ขุดได้ขับได้ครับ ไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้เยอะครับเพราะว่าเรา มัวแต่ นี่ฮะต้องบริหารจัดการเรื่องของรถขนส่งจัดการบริหารเรื่องของ อ่า ตั้งให้ตรงก่อนเด้อ อันตรงอยู่เลยอันแม่นๆเลย ดมดูปั๊มดูเดียว อ่ะระวังครับผมเนี่ยฮะอ้าวอ้าวอ้าวต้องระวังต้องระวัง ว่า เราไม่ค่อยได้ ได้ยัง อ๋อ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้จับเราไม่ค่อย ปั๊มดูเลย รักไหมยงรักไหมยง รักดูครับรัก อ่ะ ลุ้นกันครับผมเนาะ ผมก็เสียวเหมือนกันครับ ค่อยๆครับไม่ได้ใช้นานแล้วจะได้ขับนานแล้วเนาะ ลักลักกีขวาลักขวาลัก อ้าว อันตรายครับผมค่อยๆครับ อ่าพอพอเอฟเอพงไรนะก้อย ได้ไหม บอกด้วยว่า ลักลักเอเอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไอ้นั่นมาข้างหลังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังโยกอันนี้ หมุนหมุนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยกันนิดนึง เอาลงเอาลงก่อน มงตัวเอ โอเคหันหลับกล้อยวะ เฮ้ยระวังระวัง คุยคุยดันดันต่อพื้นไปนะถึงพื้นอ่ะ ของสาต่ออยู่นะ เบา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  ตรงไอ้ป้อมออกเสียงหน่อยออกเสียงหน่อยตรงไหม เออโบกกันหน่อย ระวังระวังเบาเบาเบา ขวาขวาบอกกันหน่อยบอกออกเสียงหน่อย เพราะเราไม่ค่อยได้ขับนานนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่มีปัญหาครับค่อยๆขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆขยับ บอกก่อนบอกก่อนที่ขึ้นไปถึงจะยาก ได้ไหม ตรงตรง อ่า อ่าเบาเบาเบา ได้ไหม อ่าตรงกันปักเลยตรงเลยเบาๆ ขับเป็นต้อง ขึ้นเป็นด้วยครับเนาะ เพราะเราก็จะลำบากเรื่องการขึ้นด้วยฮะนิดนึงนิดนึงไปไปเบาเบาเบา อีกอีกอีก เดินหน้าไป อ่า ล้อหน้าแตะพื้นก็ถือว่าเรียบร้อยครับ โอ้โห ขึ้นทีลงทีระทึกครับคันนี้ มาดูด้านหลังครับ ได้ไหมนี่ อ่ะเกินไปเยอะหรอกพอพอพอ อ่ะ ถือว่าฝีมือเรายังไม่ แน่นเนาะ โอ้ยยางแบนเลยนี่ ยางแบนเลยลักกัน โอ้ยนะไม่ให้สูบลมไม่สูบก่อนนะ ยางรั่วนั่น ยางขวาป้อมเนี่ย เออ เอายางชิดเลย เอ็งโบกให้ชิดเลย ถอยให้ชิดเลยนะเพราะว่ามันมันจะต้องหนักให้มันได้ อีกอีกอีก ให้ชิดเลยให้ชิดเลย เออ เรียบร้อยครับผม โอ้ จะไหวไหมครับเนี่ย โอ้ กับ ยี่สิบเอ็ดตันครับ ก็จะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผม กับการขึ้น เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สามเดือนที่ผ่านมาครับที่ได้ไม่ได้ขยับตัวครับผม ตัวนี้สูบมือตัวนี้ สูบได้ไหม
บึงก็ยางยางยางโล
มันจะไปได้ไหมล่ะ ระเบิดมาแล้วยุ่งเลยนั่น แต่มันอยู่ด้านขวาไปแล้วมั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวตามกันต่อครับ แค่หายใจความมันกับผมกับการขึ้นเทรลเลอร์ครับผมสวัสดีครับ